สวัสดีครับ รอบนี้จะพามาทำ กระชังบกนะครับ บางคนเขาที่เขาอยากเลี้ยงปลาแต่ว่าไม่รู้จะทำกระชังบกยังไง ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้คือ เสาปูนประมาณสักเมตรห้าสิบหรือสั้นกว่านั้นก็ได้ครับเนี่ย ก็ใช้ทั้งหมด ฝั่งละสาม นะครับ ฝั่งละสามสองฝั่งก็หกต้น เสาหน้าสาม ประมาณ สองนิ้ว ไม่ใหญ่เกินไปเสารั้วนะครับ ประมาณสองนิ้ว สูงเมตรกว่าๆก็นี่ พอ เราจะทำกระชังบกแบบนี้นะครับนี่อันนี้คือผมเพิ่งทำพยางเสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำแล้ว ก็ทำคนเดียวครับไม่ยาก คือขั้นตอนแรกเนี่ยก็ขุด ขุดหลุม ขุดหลุมเสาแล้วฝังลงประมาณสักยี่สิบเซนสิบห้าเซนก็ได้คิดว่า ตั้งแน่นไม่ล้มอ่ะแค่นั้นเองเสร็จแล้วก็ใช้ไม้ไผ่ อันนี้นะครับไม้ไผ่พาดยาวเลย ก็กลายเป็น สองบ่อติดกันอันนี้อีกบ่อหนึ่ง ส่วนนู้นอีกบ่อหนึ่ง ก็ตัวล่างก็คือไม้ ไม้ตัวล่างตัวเนี้ยจะเป็นตัวกัน กันไม่ให้ท้องมันป่องออกข้าง ตัวบนก็เป็นรัดปาก เห็นไหมครับพอรัดปากบ่อมัน นี่คือไม้ท่อนบน ส่วน ด้านในเนี่ยด้านในไปหาฝั่งโน้นเนี่ยผม ผมไม่วางขึงกลางเพราะว่าเดี๋ยวสักหน่อยพอทำพยางฝั่งนี้เสร็จมันก็จะดันกันเอง เออมันก็ไม่ต้องมีตัวตัวยันข้างเหมือนไอ้ตัว ตัวแรกที่ผมทำ เนี่ย ตัวยันด้านล่างนี่คือไม่ต้องทำเพราะว่า ตรงกลางมัน ส่วนริมทั้งหมดนะครับส่วนริมทั้งหมดนี่ก็จะเป็นสองชั้นหมดเลย ดูก็ไม่ยากนะครับวิธีทำกระชังบก เสร็จแล้ว ตอนขึ้นโครงทีแรกมันเนี่ย ขึ้นโครงที่แรกเนี่ย ผมใช้ลวด ลวดผูกเหล็กเราเนี่ย มัดให้มันอยู่ทรงก่อน ทุกมุมเลยตัวท่อนแรกหรือท่อนที่สองก็แล้วแต่เราก็ท่อนแรกเราก็มัดไปท่อนที่สองเราก็มัดอีกทีหนึ่งต่างหากจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยเป็นสองชั้น เป็นลวดผูกเหล็กเราธรรมดานี่แหละแต่ว่านานๆไปลวดผูกเหล็กเนี่ยมันจะ เป็นสนิมเดี๋ยวมันขาดคราวนี้ผมก็เอาเชือกอันนี้คือเชือกที่เขามัดฟางฟางก้อนนะครับที่เขาตัดใช้เหลือใช้ ฟางก้อนเอามามัด ซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้มัน หลุดหรือขาดง่ายเพราะตัวนี้พันหลายๆรอบมันจะแน่น ก็เป็นสองชั้นประมาณเนี้ย ความยาว พูดถึงความยาวบ่อนะครับ ไอ้พยางผืนเนี้ย มันจะเป็นความ กว้างอยู่ที่สองเมตร สองเมตรเราก็ทำไว้สักแค่ เมตรยี่ เมตรยี่สิบ ที่เหลือ อีกแปดสิบเซนแล้วก็จะแบ่งไปฝั่งนู้นสี่สิบแบ่งมาฝั่งนี้สี่สิบ คือเพื่อให้มันตั้งชั้นขึ้นแล้วก็จะได้พันอ้อมไอ้คานตัวที่เราทำ น้ำระดับน้ำนี่ก็ อย่างดีก็เติมประมาณสัก สักสามสิบเซนก็น่าจะพอมั้งครับนี่ สักสามสิบเซนก็พอดูที่พยางเรานะครับ เหมือนบ่อนู้นก็เหมือนกันอันนั้นผมก็เติมอยู่แค่สามสิบเซนนั่นก็เหลือเฟือ ความสูงของน้ำ <coughs> ส่วนความหนาของ พยางอันเนี้ย อันนี้ผมซื้อมาเนี่ยสอง สองร้อยไมครอน ก็ไม่เชิงว่าหนามากสองร้อยไมครอนจริงๆแล้วพยางสองร้อยไมครอนมันเหมาะสำหรับ ขุดร่องน้ำแล้วก็พยางปูอีกทีหนึ่งเพราะไอ้ตัวนั้นมันจะ มันจะไม่ได้รับแรงอัดพวกด้านข้างมันจะอยู่กับพื้นเนี่ยมันไม่เป็นไร มันขาดยากสองร้อยไมครอนก็ถือว่าถูกแต่นี้ผมเอาสองร้อยไมครอนมาทำบ่อ กระชังบกแบบลอยๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวดูนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันอืม อันนี้ก็เติมน้ำอยู่ ไปแล้วมั้งครับนี่ ประมาณสัก เกือบเกือบเป็นร้อยคิวแล้วแหละปล่อยทิ้งไปเรื่อยๆนี่ ดูพยางมันตึง ก็นี้เวลาเรา ตัวนี้เป็นไม้ ไม้ไผ่นะเวลาเราพับพยางแล้วก็ตีตะปูนิ้ว ตะปูนิ้ว ทิ่มลงแล้วก็พับงอพับงอพับงอเพื่อไม่ให้มันกันมันลูด มันลูดลงข้างล่างเดี๋ยวมันจะขาดเวลาน้ำมันหนักหนักน้ำขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะขาดออก คราวนี้ก็ตีถี่หน่อยระยะ นิดเดียว สิบเซนสิบเซนสิบเซนเพราะห่างกว่านั้นเดี๋ยวมันจะ มันจะหลุดง่าย ระยะตีนะครับ ที่ทีเลย ตะปูนิ้ว ซื้อมาครึ่งโล ครึ่งโลยี่สามสิบบาทเด็กโอ้เหลือเฟือเยอะแยะครับ ดูแล้วก็ไม่น่าจะยากนะครับเพราะว่าเวลาทำกระชังบก อันนี้ก็ปล่อยน้ำเสร็จพอให้มันสูงขึ้นมาหน่อย อ่าพอสูงขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวก็หาดินมาปูพื้นข้างล่างให้มัน สักสามสี่ถังก็มาเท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 กระจายให้มันเป็นดินพอเวลานั้นมันจะได้ มีดินกับน้ำมันจะช่วย ดูดซับพวกไอ้สกปรกทั้งหลายอ่ะหรือปรับสภาพน้ำให้มันเป็นกลางอ่ะ คันจะเอาแต่น้ำล้วนๆอย่างเดียวมันก็ ปลามันเวลาเลี้ยงมันขาดดินขาดน้ำมันไม่มีที่ตีเล่นมันก็รู้สึกว่ามันจะโตยาก เออคือบังคับให้มันมีดินด้วยมีแหนมีจอกอะไรพวกนั้นด้วย ส่วนเวลาเข้ามุมเราเนี่ย ก็ประมาณนี้ ดูง่ายไหมครับ พับพับเข้ามุมทุกมุมเลย นู้นนู้นนู้นเหมือนกันกัน ก็ประมาณนี้ แล้วดูของเก่าผมนะครับนี่ อันนี้ผมก็ทำเหมือนกัน <coughs> นี่ ตรงกลาง ตรงกลางที่วิ่งผ่านไปนู่นน่ะมันจะไม่มี เพราะว่าเวลาเติมน้ำมันยันกันเอง พยางมันจะยันกันเอง แล้วก็อันนี้คือ เชือกที่มัดฟางเหมือนเดิม ส่วนตัวนี้นี่คือ ใหม่ๆมันชักดูเป๋ๆผมก็เลยเอาเชือก ดึง ดึงหัวดึงท้าย ดึงหัวดึงท้ายกันมันแบะออกข้าง เผื่อไว้ ว่างั้นเถอะครับนี่ กันมันแบะออกกรณีที่ไม้ไผ่มันลูดหรือมันอะไรกัน ที่เหลือก็ ของเก่ารู้สึกว่าจะหนานะครับตัวนี้ค่อนข้างหนา ของใหม่เนี่ยบางกว่า เพราะว่าไม่ต้องหนาขนาดนี้ก็ได้ จริงๆใช้หนาก็ดีแต่มันอยู่ได้นาน อืมแต่ถ้าไม่มีงบนะครับก็เปลี่ยนเป็นสองร้อยไมครอน สองร้อยไมครอนนี่ทำแล้ว ก็ พอเราใส่แหน ใส่อะไรพวกนี้ลงไปเนี่ยมันก็จะอยู่สภาพประมาณนี้ ข้างล่างมันเป็นดิน ส่วน ส่วนตัวเนี้ย เห็นไหมครับพอเราเติมน้ำเข้าไปนี่พยางเราฝั่งนี้เรายังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหม มันจะปูให้มันหย่อนๆคือไม่ให้มันตึงมากเกิน เวลาเข้ามุมโค้ง <coughs> จริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าไม่เลี้ยงปลานะครับ <laughs> จะทำเป็นอ่างอาบน้ำนอกบ้านก็ได้นะครับนี่แบบเนี้ย <laughs> นี่ เวลาดูดน้ำออกก็ ใช้ระบบการลักน้ำออกถ้าใครมีปั๊มก็ดีหน่อย การลักน้ำก็ไม่ต้องเปลืองไฟ แค่จุ่มสายลงก็ทิ้งสายลงมันก็ออกหมดแล้ว ง่าย เวลาจับแล้วพยางมันยังไม่ตึงเลยเพราะมันหย่อนถึงพื้นพอดี จังหวะมันหย่อนถึงพื้นนะมันก็ เบาๆนิ่มๆเห็นไหม เดี๋ยวพอสักหน่อยพอตึงข้างมามันก็มาชน ชนด้านข้างของพยางตัวนี้แทน ก็ดูสภาพ อีกสักประมาณ ให้ดีก็น่าจะสักสามสิบนาทีนี่ก็ โอ้ น่าจะขึ้นถึงครึ่งๆแล้วแหละ อันนี้เปิด เปิดดูน้ำดูพยางด้วย เวลานั้นมันจะได้ดูว่ามัน พยางเราขาดไม่ขาดแต่ซื้อมาใหม่ๆโอกาสขาดมันก็ น้อยอืมของใหม่มันก็ไม่น่าจะขาดง่ายนะครับ อืม <coughs> เดี๋ยวเราเติมน้ำเข้าไปก่อนเสร็จแล้ว พอได้ความสูงของน้ำความลึกของน้ำนะครับ เราก็จะมาเจาะรูอีกทีหนึ่ง เจาะรูด้านข้างเผื่อเวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำมันจะเพิ่มขึ้น มันจะทำให้หู หูที่เราตีตะปูไว้เนี่ยมันขาดหรือมันดึงขาด เจาะรูข้างเฉียงๆนิดๆเพื่อให้น้ำมัน ออกเวลาฝนตก ถ้าเราไม่เจาะเลยเดี๋ยวมันท่วมเลยเนี่ย ท่วมพยางเลย เผื่ออาจจะทำให้พยางเราขาดหรือบ่อเราพังก็ได้ ต้องเจาะรูระบายน้ำออกให้มันเอาระดับที่เราต้องการนะ เดี๋ยวพอ พอเราทำอันนี้สิอันหนึ่ง พอทำบ่อนี้เสร็จ ที่เหลือหลังคาสแลนนั้น สแลนดำนั้น ความหนาแปดสิบนะครับตัวนั้น ขนาดความหนาของมัน ความโปร่งแสงมันประมาณไม่ใช่ประมาณแปดสิบเลยครับเพราะว่าผมซื้อมา ตัวนี้แปดสิบสอง สองผืนติดกันแล้วก็มาเย็บตรงกลางเดี๋ยวก็จะดึง ดึงค่อมมาหาสองบ่อนี่แหละ เนี่ยเดี๋ยวดึงยาวมานี่เลยแล้วก็มามัดนี่แทน กันแดด ก็ <coughs> น้ำเนี่ยไม่ ไม่ถึงคิวอืมบ่อตอนนี้นี่คือ บ่อตัวนี้ผมยาวแค่สองเมตรสามสิบเซน เดิมทีว่าจะเอาสักสามเมตรนะมันมาไม่ได้ เนื่องจากพื้นที่เรามันไม่พอ เหลือเหลือไปทางเดินด้วยตรงเนี้ยเวลานั้น มันก็จะได้ความยาวสองเมตรสามสิบก็น่าจะเลี้ยงได้ประมาณ หกร้อยตัวเจ็ดร้อยตัวในบ่อแค่เนี้ย ถ้าเอาปลานิลใส่หรือปลาดุกใส่นะ มันก็จะประมาณเนี้ย คราวนี้บังเอิญว่าผม ผมเลี้ยงปลาสลิดไว้เนี่ย ไอ้พวก มันสี่เดือนแล้วแหละคราวนี้พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันในบ่อเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกลูกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมันจะปนของเก่า ซึ่งมีของเก่ามีลูกอยู่แล้ว ก็นี่คือเจตนาเพื่อจะเอา ทำบ่อนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาพ่อแม่พันธุ์เนี่ย มาไว้บ่อนี้แทน นี่ เอามาไว้บ่อนี้ เสร็จแล้วไอ้ตัวนู้นเนี่ย บ่อตัวนู้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมจะไปซื้อพวก ปลาดุกกับปลานิล เอาปลาดุกปลานิลหรือไม่ปลาสวายสามอย่างนี้นะครับ อาจจะมาปล่อย เพื่อให้มัน เพราะว่าปลาดุกมันโตเร็วปลานิลมันก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกัน ส่วนปลาสลิดเนี่ยโตช้าแต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันขยายลูกเองได้เราไม่ต้องซื้อ ลูกปลาบ่อยๆมันมีข้อดีตรงเนี้ย แต่ถ้าเราทำเยอะๆนะครับมันก็จะมี ขายให้ต่อเนื่อง คือให้มันเป็นช่วงเป็นเดือนเดือนเดือนไล่ไปเลยอ่ะ ช่วงแรกเริ่มต้นมันก็จะใช้เวลาปีนึงนะครับประมาณใจเย็นๆ ก็ไม่รีบร้อน ประมาณนั้น ส่วนอันนี้เราเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็เอามาทำเพิ่มอีก ดูระดับน้ำครับตอนนี้ โอ้ยน้ำ อย่างใสเลยครับ มีลูกมีหลานนี่ปล่อยเล่นอ่าทำ เล่นสงกรานต์ได้เนี่ยอย่างเงี้ยปล่อยให้เล่นสงกรานต์ตุ่มๆได้เลย <laughs> สำหรับเด็กที่หน้าแล้งเมษานะอันเนี้ยสบายเลย ดีด้วยดิ ไปทำ ทิ้งไว้ที่ไร่หรือที่ไหนก็ช่างที่เรา ไปบ่อยๆ แต่ว่า <coughs> ข้อดีคือมัน มันถูกลงทุนน้อยครับเนี่ยพยางเนี่ย เมตรหนึ่งก็ <coughs> สองร้อยไมครอนนี่ก็ เมตรหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาท บ่อหนึ่งก็ลงทุนถูกครับ ถ้าเป็นสำเร็จ ถ้าเป็นบ่อสำเร็จเนี่ย ที่เขาทำเป็นหู อย่างสามเมตรคูณสี่เมตรอะไรพวกนั้นนะมันก็ที่ตกเป็นพัน บ่อหนึ่งบ่อหนึ่งมันก็แพง แต่แบบเนี้ยไม้ไผ่เราก็หาซื้อ ไม่ใช่หาซื้อหาตัดตามบ้าน <laughs> ไม่ได้ลงทุนเลย เออหรือไม่ก็ เจ้าของไหนที่เขามี ไอ้กอไผ่แล้วก็เหล้าขาวสักขวดหนึ่งเขาก็เอาแล้ว ที่เหลือเราก็ตัดมาไม่กี่ท่อนหรอกครับ แค่นั้น <laughs> ผู้ฝือเขาตัดให้ด้วย ก็มาทำง่ายๆแบบเนี้ย ดูสภาพนะครับนี่ ดูพื้นที่แล้วก็ ไม่ยาก ทำแป๊บเดียวก็เสร็จละ ก็เรียกว่า <laughs> เบียดไปหมดครับพื้นที่ในเนี้ย จริงๆเนี่ยอยากให้มันว่างกว่านี้เยอะนะ เพราะว่าถ้าว่างเยอะกว่านี้นี่ โอ้อย่างน้อยๆผมก็ลงได้อีกหลายบ่อ ขยายบ่อปลาได้อีกหลายบ่อเลย อันนี้พื้นที่มันเริ่ม ลดน้อยลงน้อยลงน้อยลง อีกวิธีหนึ่งก็คือรื้อบ้านหลังนี้ทิ้งนี่ รื้อทิ้ง <laughs> ทำบ่อปลา <laughs> จริงๆเป็นกระท่อมหลังแรกที่ทำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีคนอยู่ละ หรือกลายเป็นกระท่อมร้างไปละ กลายเป็นที่เก็บไม้เก็บของ อืม ดู ก็พยาง สองร้อยไมครอน อืม นี่ดูสภาพนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย เดี๋ยวทำอีกบ่อหนึ่งให้ดูครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สองบ่อ บ่อที่สองก็ ไล่เติมน้ำ มีแขกมาแอบดู กรรมวิธี <laughs> ง่ายๆครับ แป๊บเดียว เสร็จ ก็บ่อนี้เติมน้ำไว้ ก็ยังไม่ได้ที่ครับ เพราะว่ารอบ่อนี้ด้วยมันจะได้ยันกัน ให้มันยันกันซ้ายขวาตรงกลางมันจะได้ balance ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ